คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาก็เจอพี่นางสวัสดีครับพี่นาง ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
กำลังจะมาไหว้แล้วก็กำลังจะลาอันเก่าออก
อ๋อมา ลาอันเก่า
ใช่ ลาอันเก่า
ไหนอันเก่าอะไรบ้างอุ้ย
อันนี้ฝาเอ็มร้อย
คือคือ อ๋อคือมีตัวเลขเลย
เห็นไหม
ที่อย่างเนี้ย
โอ้นี่ไง
โอ้โหตัวเลขต้นเนี่ยอันเก่าอ่ะเนี่ย
อืมที่ว่าไหว้ไว้ตั้งแต่นู้นน่ะแล้วก็ไปงานศพแม่แล้วก็เพิ่งมานี่แหละ
อืม เพิ่งมา
โอ้แต่เห็นตัวเลขอุ้ยเนี้ย
เห็นตัวเลขจริงด้วยอ๋อ
อุ้ย นี่ห้า
ห้า
ห้าอะไรเหรอสามห้าเหรอ
สามห้าหรือเปล่า
เนี่ยมามือละมั้ง เนี่ย
อืม
ครูเห็นไหม
เห็นอยู่ฮะสามห้าแล้วน่าจะสามห้า
เห็นเลขห้าไหม เนาะ
อืมอ่ะ
โอ้เลขห้าชัดเตอร์ นี่เลขสาม นี่เลขห้านี่เลขห้าตัวใหญ่นี่เลขสาม
โอ้กล่อง เลขสามเนาะ
นี่เลขสาม นี่เลขห้า
ชัดมากเลยสามห้า
ชัดเนาะ
ครับเป็นยังไงบ้างพี่นางงวดที่ผ่านเออ งานเรียบร้อยแล้ว
งานเรียบร้อยแล้วจ้ะ
อ๋อ
วางก่อนเนาะ
ครับ ฝันฝันแล้วใช่ไหมฮะพี่นางฝันแล้ว
ก็ฝัน
อืม
ตั้งแต่เสร็จงานศพแม่นู่นแหละแล้วก็เอาแม่ออก
อืม
ตักบาตรแล้วตักบาตร ตักบาตรอย่างวันเนี้ยสมมติวันนี้ตักบาตรแล้วก็ไปนอนที่บ้านแม่
จ้ะ จ้ะ
ก็ไปนอนเป็นเพื่อนพ่อ แล้วก็เอา เอาหัวไปใส่ไปนอนในบ้านนะตรงที่วางศพแม่นะตอนที่เอาแม่มาจากโรงพยาบาลตอนแรกอ่ะ จ้ะแล้วก็นอนนอนเป็นเพื่อนพ่อไปนอนบ้านแม่แหละ คือมันจำความฝันไม่ได้อ่ะแต่ว่านอนนอนในบ้านแม่วันวันตักบาตรแม่แล้วอย่างวันนี้ตักบาตรแล้วก็อย่างคืนนี้ก็ไปนอนอย่างนี้นะเสร็จแล้วก็ ไม่รู้ฝันว่าอะไรแต่ว่า ก็นอนเอาหัวไปทางตรงที่วางแม่ไว้ตอนที่เอาแม่มาจากโรงพยาบาลน่ะในบ้านน่ะ
อ๋อ
จ้ะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นกีฮาวส์เอ้ยกีเรียกอะไรนะกระดูกอะที่ ที่
อัฐ
ที่
อัฐินะกระดูก
อัฐิ ที่ว่า เราเผาเสร็จแล้วยังไม่ได้เอาไปลอยอังคารนะ
จ้ะ
ข้างบนก็เป็นที่ที่วางศพแม่ข้างล่างก็จะเป็นอัฐิท่านก็นอนอยู่กับพี่แดงแล้วทีนี้ก็ ไม่รู้ฝันว่ายังไงแต่ว่าเขา มีคนเขายื่นใส่ใส่กระดาษใส่ซองสีขาวบอกว่าเอาเอาไปขึ้นรถสายสองสี่แค่นั้น
โอ้เป็นรถสายสองสี่
จ้ะแต่ว่าตัวเองน่ะ พอเขาให้กระดาษมาปุ๊บเราก็ไปดูไปดูเลขไปดูเลขเขาก็เขียนมาแบบนี้จ้ะ
โอ้มีมีตัวเลขเลย
ตัวนี้เลย จากเขาเขียนใส่กระดาษซองสีขาว
ห้าสองสี่
ก็คือคือในฝันน่ะเขาเขายื่นยื่นให้ทางขวานี่แหละเขาก็ยื่นมา ยื่นมาบอกว่าเอาเอาไปขึ้นรถสายสองสี่ แต่ตัวเองก็ไปดูเลขแล้วก็เห็นเลขแบบนี้
สายสองสี่
จ้ะแต่อันนี้ไปดูเลขในกระดาษเขานะเขายื่นมาให้ตัวเองก็อ่านดู ก็จะเป็นตัวเลขนี้เลยจำได้แม่นเลย แต่ไม่รู้มันจะออกไหม
โอ
ก็ภาวนาว่าพูดไปแล้วขอให้เป็นเลขออกแล้วก็เลขถูกเพราะว่าตัวเองก็ซื้อแล้ว
้ ซื้อไปแล้ว
ซื้อแล้ว
โอ้กล้องทำไมไม่ชัดเลยกล้องเรา เอ้ย
อันนี้เลขเขาจดให้เลยค่ะ
อืม
ไปนอนที่บ้านแม่
ห้าสองสี่
เขาเขายื่นใส่กระดาษให้เลยกี่เขียนใส่กระดาษค่ะเอ้า เอาไปขึ้นรถสายสองสี่แล้วตัวเองก็มาดูในกระดาษนะมันก็เป็นเลขนี้ เลขนี้เลยสี่สองสี่ห้าสองสี่มองในกระดาษมองชัดเลย เขาเขียนใส่ซองให้เลยเขียนใส่ซองสีขาวให้ เพราะว่าไปนอนตรงที่วางแม่ วางแม่ตอนมาจากโรงพยาบาลจ้ะข้างล่างก็จะเป็นอัฐิท่าน
อืม
แล้วบ้านเขาก็เป็นบ้านไม้ด้วยโอ้ยก็ยอมรับอยู่ว่ากลัวอยู่
ครับก็ถือว่าฝันไม่ถือว่าฝันดีเนาะวันนี้
<laughs> แล้ว ข้างล่าง ข้างล่างนี้เมื่อคืน เมื่อคืนฝันเห็นแม่พี่แนง
โอ้ฝันเห็นแม่
ฝันเห็นแม่ ก็ กีมายืนตรงประตูนะคะครูที่ประตูตรงห้องครัวนะ
อืม
เพราะว่าพี่แนงน่ะเขาเอาเอาป้ายบ้านเลขที่ที่ว่าปู่คำแสนเจิมให้
โอ
มาวางข้างบน
้
แล้วทีนี้เมื่อคืนน่ะฝันเห็นแม่เขามายืนเกาะประตูไว้เขาเอาหน้าไปทางนี้แล้วเขาก็ยืนจับประตู แล้วก็มองเห็นแม่ที่ใส่กางเกงกับเสื้อก็บอกว่า ไอ้หนูจำดักบาตเขาว่าเขารอใส่บาตร
แม่รอใส่บาตร
แม่รอใส่บาตรแล้วแม่เขายืนจับตรงประตูนั้นนะแล้วทีนี้ ก็เลยบอกพี่แนงว่าไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้ว่าพี่แนงเอาป้ายป้ายป้ายบ้านอะที่ว่าปู่เจิมให้อะไปไปวางไว้ข้างบน
ป้ายที่ ปู่คำแสนเจิมให้
ไอ้เราก็
อ๋อ
เอ๊ะเลขมันจะออกอะไรก็ไปยืนดูตรงที่แม่จับแถวประตูว่ามันมีเลขไหมพี่แนงเขาบอกไอ้พี่แนงเขาก็เลยบอกว่าก็นั่นไงเลขอยู่บนหัวอ๋อ ก็เป็นบ้านเลขที่
เลข บ้านเลขที่ที่ปู่คำแสนเจิมให้
เจิมให้แล้วเอาไปวางไว้แล้วแม่ฝันเห็นแม่ยืนเกาะประตูนั้นพอดี
อืมก็คือเลขนี้เลขอะไรนะเลข
จ้ะ ก็เลขเลขที่บ้านนี่สองหกสาม
สองหกสาม
ก็ตัวเอง ตัวเองตีเลขตีเลขเห็นแม่แม่ตายแล้วแล้วก็เกาะประตูประตูก็สี่
อืม
อันนี้ก็จะมาตรงเลข เลขฝาโลงท่านพอดีเลย
โอ้สี่แปดกับแปดศูนย์
สี่แปด จ้ะ ค่ะ
อ๋อสี่แปดศูนย์
อันนี้ฝันเมื่อคืนฝันนั่นแหละเพิ่งฝันเห็นแม่กินมายืนเกาะประตูไว้เขาบอกว่า มารอใส่บาตรเขาว่าเขามารอใส่บาตรเพราะว่าตัวเองจะตื่นตีสี่ทุกวันตั้งแต่แม่เสียนะ
อืม
ตื่นตีสี่มาหุงข้าวให้พ่อเขาใส่บาตรด้วย
ครับ
จ้ะก็แค่นี้
ฝันแค่นี้แล้วเป็นยังไงบ้างปู่คำแสนไปที่บ้านแล้วก็เจิมป้ายเจิมอะไรมันรู้สึกดีขึ้นไหม
<laughs> ฝันแค่นี้ ก็ดีดีมากเลย ถ้าปู่ไม่ไปก็ตัวเองก็คงจะแย่ละมั้งไม่รู้มีความรู้สึกแบบนั้นแล้วก็ แล้วก็ฝันเห็นท่านด้วยนะก่อนจะฝันเห็นแม่น่ะฝันเห็นปู่แต่ว่า คือมันจำความฝันไม่ได้แต่เราจำได้ว่าฝันเห็นปู่ฝันว่าตัวเองจะไปทำพิธียกดวงกำลังจะไปทำพิธียกดวงแต่ว่ายังไม่ได้ยกตื่นก่อนอย่างนี้นะ
อ๋อจะไปหาปู่
ฝันเห็นปู่คำแสนอยู่ก่อนจะฝันเห็นแม่ค่ะก็แต่ฝันว่ามันมันไม่ได้ยาวนะเราฝันเห็นเฉยๆ
อ๋อ
ก็ถือว่าดีอยู่ฝันเห็นปู่ งวดนี้หลังจากที่ว่า อันนี้นอนแล้วเขาให้เลขแล้วแล้วทีนี้ก็ฝันเห็นปู่ รอบนึง แต่เมื่อคืนก็ฝันเห็นแม่นี่แหละเขามายืนเกาะตรง ตรงประตูบ้าน แล้วประตูบ้านพอดีไอ้พี่แนงเขาก็เอาป้ายป้ายบ้านอะไปไว้ข้างบนนะจ๊ะ ก็เลยชอบเลขที่บ้าน
อืม เลขที่ที่ปู่เจิมให้
จ้ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเลข ฝันเห็นแม่ด้วยฝันเห็นปู่ด้วยพอดีเลยก็สี่แปดศูนย์แม่ก็เสียเอาศูนย์ใส่เฉยๆถ้าจริงๆก็เป็นเลขฝาโลงท่านสี่แปดแปดสี่
อืม สี่แปดแปดสี่เนาะ
จ้ะก็ฝันเห็นแม่แล้วก็ฝันเห็นปู่ฤาษีอย่างนี้นะก็เลยตีเป็นแปดสี่
อืม ฝันเห็นปู่ด้วย
จ้ะแต่ว่าเรา เราจับใจความไม่ได้รู้แต่ว่าฝันเห็นปู่คำแสนกำลังจะไป ไปทำพิธีแบบยกดวงสะเดาะเคราะห์นะเขาทำสายสิญจน์ลงมานะ
ครับ
คนเยอะมากกำลังจะไปแต่ว่าไม่ได้ทำมันตื่นก่อน
อ๋อ
ในฝันแค่นั้นจ้ะ
ในฝัน
ฝันเห็นปู่อยู่
แสดงว่าฝันเห็นปู่แสดงว่าโชคดีอยู่เนาะเลขปู่จะมาบ้องวันนี้
ก็
ฝันเห็นปู่
ก็ น่าจะมา
น่าจะมา
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าปู่ให้เลขอะไรด้วยยังไม่ได้รู้เลยเพราะว่าไม่มีเวลาดูนะ
ยังไม่รู้เลย อ๋อ
คือฝันเห็นแต่ว่ายังไม่รู้เลยเพราะว่าปู่ให้เลขอะไรงวดนี้ ก็ ตัวเองก็เอาแต่ตามนี้ไปก่อนจ้ะ
ตามความฝันเจ้าของก่อน
ตามความฝันไปก่อน อันนี้ก็ตีเลขฝันเห็นปู่ฝันเห็นแม่ก็ตีเลขแปด
อืม
ปู่ฤาษีแม่ไปเกาะตรงประตูพอดีเลย
เกาะตรงประตูพอดีเลย
ก็มันก็มาตรงเลขฝาโลงท่าน เลยเอาศูนย์ใส่เฉยๆเพราะว่าแม่แกเสียแล้วอย่างนี้นะ
แกเสียแล้วอ๋อ
<laughs> ก็เลยเป็นเลขสามตัวจ้ะ
ฝันเห็นแม่เป็นเลขสามตัวปกติก็สี่แปดแปดสี่ตัวเดียว
แต่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยพอพอซื้ออยู่
อืมครับนะ
จ้ะ
คุณผู้ชมแบบดูแบบชัดๆนะครับเลขความฝันพี่นางเขาได้แล้วตัวเลขนะครับ ก็สองสี่สองเนาะ
เขาเขายื่นใส่ซองให้อ๋อเอาไปขึ้นรถสายสองสี่แค่นี้แล้วตัวเองก็จับซองมาแล้วก็มาดูเลขแต่ทีนี้มันไม่ใช่สองสี่เฉยๆมันเป็นตัวนี้กับตัวนี้ด้วยนะ จำได้แม่นเลยจ้ะ
อืม
นอนเอาหัวไปทางที่วางศพแม่ด้วย พอเอาแม่ออกตักบาตรแหละคืนคืนตักบาตรเสร็จไปนอนที่บ้านแม่
จ้ะสรุปแล้วก็คือความฝันก็คือฝันเห็นแม่จะใส่บาตร
จ้ะ แกมายืนรอตรงตรงหน้าประตูบ้านที่วางตรงเนี้ยเกาะประตูเลยใต้ใต้ใต้บ้านเลขที่เลย
ครับใต้บ้านเลขที่เลขเลขที่ก็คือปู่คำเสนไปเปิดให้ด้วย
จ้ะ จ้ะ
เลขอะไรนะเลขที่
สองหกสาม
สองหกสามกับโอ้ทับมีทับไหมวันนั้นลืม
ทับสิบหก
อ๋อสองหกสามทับสิบหก
ไม่ได้ ไม่ได้เขียนใส่
อ๋อทับสิบหกนะครับคุณผู้ชม
ทับสิบหก
สองหกสามทับสิบหกนะครับหนึ่งหกนะ
ทับสิบหกค่ะหนึ่งหก
นะครับบ้านเลขที่นะครับทับสิบหกไม่ได้เขียนมาเนาะทับสิบหก
จ้ะเขียนใส่ก็ได้เผื่อเขาจะได้จำอ่ะเดี๋ยวทับ
เนาะเพื่อทับสิบหก จะได้จำที่ เนี่ย สองหกสามทับสิบหก ก็เป็น
แต่ก็ฝันดีอยู่นะว่าฝันเห็นแม่แม่มารอใส่บาตรแล้วก็ฝันเห็นปู่ด้วย
วันนี้ปู่คำแสนด้วย
จ้ะก็
อ๋อ
ว่าตัวเองจะไปสะเดาะเคราะห์หรือว่า เขาทำพิธีที่เขาเอาสายสิญจน์ลงมานะกำลังจะไปทำ
ครับ
ไปกับพี่แนงแหละไม่ได้ไม่ได้ทำตื่นก่อน
ตื่นก่อนแล้วไม่ได้ทำ
จ้ะ คือมันฝันแบบสั้นๆนะไม่ได้ไม่ได้ฝันยาว
ไม่ได้ฟันยาวแต่ก็ถือว่าฟันดีนะฟันเกี่ยวเรื่องเลข
ค่ะ ฝันดี จ้ะ
เอาละ
เป็นแนวทางเราก็ไม่รู้
ครับพี่นางขอบคุณพี่นางมากมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี บ้างนะครับวันนี้ก็ ทักทายพี่นางมาเร็วหน่อยกลัวกลัวจะลืมความฝันฝันนานแล้วตั้งแต่แม่เสีย
ก็ ฝันนานจ้ะ
ก็รีบมาหน่อย
ก็สี่หนึ่งก็นั่นแหละก็ตั้งแต่ฝันตั้งแต่รอบแรกว่าได้กินลูกชิ้น ก็สี่หนึ่งก็ตั้งแต่นู้นเลยก็ไม่รู้มันจะมาไหมทำไมมันมีแต่สี่
จ้ะ ก็
ก็ เหมือนเดิมให้โชคดีเฮงๆรวยๆทุกคน
เป็นแนวทางเนาะความฝันคือความฝัน
ซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูกขอให้รวยค่ะ
จ้ะจะจะจะลืมเลขซองกันแล้วกันเนอะ
จะลืมเลขสอง
จ้ะจ้ะสาธุสาธุขอบคุณพี่นางมากจ้ะสาธุสาธุจ้าสวัสดี
ค่ะ จ้ะ